ซานโดร นาโตลีกองกลางอนาคตไกลว่าที่แข้งใหม่ของนิวคาสเซิ่ล นิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดเตรียมยกระดับทีมครั้งใหญ่หลังจากพวกเขาจ่อได้ตัวซานโดร นาโตลีกองกลางทีมชาติอิตาลีของเอซีมิลานมาร่วมทีมซึ่งโตนาลีคือเพชรเม็ดงามประจำวงการฟุตบอลอิตาลีหลังจากโดดเด่นกับเบรชาและมาฉายแสงแบบเต็มตัวให้กับ มิลานจนถูกขนานนามว่าอันเดรีย ปีโลคนต่อไป อย่างไรก็ตามโตนาลีไม่อยากเดินตามรอยแข้งดังในอดีตแต่เขาเลือกที่จะขีดเขียนประวัติศาสตร์ด้วยฝีเท้าของเขาเอง นิวคาสเซิลนั้นเอาจริงกับพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า และเรามาดูประวัติคร่าวๆของ ซานโดร นาโตลี ชื่อเต็มของเขาก็คือซานโดร นาโตลี เกิดวันที่ 8 พฤษภาคมปี 2000 ถ้วนๆอายุ 23 ปี น้ำหนัก 80 กิโลกรัม สูง 181 เซนติเมตร มาดูเส้นทางลูกหนังพอสังเขป ซานโดร นาโตลีเริ่มเล่นฟุตบอลแบบจริงๆจังๆตอนอายุ 8 ขวบด้วยการเข้าไปอยู่ในทีมเยาวชนของปิอาเซนซาทีมเล็กๆในลีกระดับล่างของประเทศอิตาลีและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถูกทีมดังอย่างเบรชากระชากตัวไปร่วมทีมเมื่อปี 2012 และหลังจากโตนาลีก้าวขาเข้าสู่ทีมอะคาเดมี่ของเบรชาด้วยวัย 12 ปีโตนา ใช้เวลาเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้นในฐานะเด็กฝึกเพราะในปี 2017 โตนาลีก็ได้แปรสภาพเป็นนักเตะอาชีพแบบเต็มตัว จากการมีชื่อลุยส์กันโซเซเรียบีฤดูกาล 2017 ถึง 2018 แม้ว่าโตนาลีจะประเดิมนัดแรกกับชุดใหม่ไม่สวยนักในเกมแพ้ลิโวโน่ 1-2 แต่นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการ เป็นยอดนักเตะเพราะหลังจากเขาเริ่มด้วยความพ่ายแพ้แต่หลังจากนั้นนาโตลีก็สามารถ เบียดรุ่นพี่ขึ้นมายึดพื้นที่กองกลางของเบรชาได้ทันที และมีสถิติในฤดูกาลแรกด้วยการ ลงสนามไป 19 นัดตัวเลขดังกล่าวมาจากการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงถึง 17 นัดเลยทีเดียวส่งผลให้เขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของเซเรียบีได้ตั้งแต่เล่นฟุตบอลอาชีพครั้งแรกในชีวิต ทำให้ฤดูกาลถัดมาโตนาลีในวัย 18 ปีไม่ได้ถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองอีกต่อไปแต่เขาถูกมองว่าคือดาวดวงใหม่ในอนาคต โดยฤดูกาล 2018-19 เขาลงสนามแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย และพูดได้เต็มปากว่านี่คือกองกลางคนสำคัญที่ทีมจะขาดไม่ได้ โดยลงสนามไปทั้งหมด 34 นัด ยิงได้ 3 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ และลงเล่นเต็ม 90 นาทีถึง 27 เกม ในฤดูกาลดังกล่าวมีส่วนสำคัญในการพาเบรชาจบฤดูกาลด้วยตำแหน่งแชมป์พร้อมกับการคัมแบ็กสู่เซเรียอาครั้งแรกในรอบ 8 ปี ฤดูกาล 2019-20 นี่คือการเล่นลีกสูงสุดครั้งแรกของโตนาลีอย่างไรก็ตามเด็กหนุ่มคนนี้ก็ไม่หวั่นไหวแต่อย่างใดแถมยังปล่อยของได้เยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำเรียกว่าห้าวสุดๆแม้ผลงานต้นสังกัดจะย่ำแย่ แต่ฟอร์มของโตนาลีนั้นเฉิดฉายสุดๆจนทำให้สื่ออิตาลีตั้งฉายาให้เขาว่านิวปีโลซึ่งผลงานอันยอดเยี่ยมของโตนาลีทำให้มีหลายทีมจ้องเขาแบบตาไม่กระพริบก่อนที่สุดท้ายจะเป็นเอซีมิลานที่ได้ตัวเขาไปด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดในราคา15ล้านยูโรและบวกโบนัสในอนาคตอีก10ล้านยูโร และแน่นอนว่าโตนาลีก็ไม่ทำให้ผิดหวังหลังฤดูกาลแรกกับเอซีมิลานลงสนามทุกรายการไปทั้งหมด37นัด ปีศาจแดงดำ ไม่รีรอซื้อขาดในทันทีพร้อมจับเซ็นสัญญายาว5ปีที่สำคัญการมาเล่นที่ซานซีโร่เป็นความฝันในวัยเด็กจนทำให้เขาได้รับความรักจากแฟนบอล ทันทีที่เห็นหน้าซึ่งฤดูกาล 2021-22 เรียกได้ว่านี่คือปีที่พีคที่สุดของโตนาลีเลยก็ว่าได้ลงสนามไป36นัดซัดได้5ประตูกับ6แอสซิสต์เป็นเครื่องจักรในแดนกลางและเป็นฟันเฟืองสำคัญของทีม จนสามารถพาทีมจบฤดูกาลด้วยการคว้าสตูดิโก้มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ยุติการรอคอยร่วม1ศตวรรษเลยทีเดียวฤดูกาลดังกล่าวโตนาลีได้รับการยกย่องว่า เป็นสุดยอดกองกลางของทีมชาติอิตาลีในอนาคตและเขาไม่ได้ ถูกมองว่าเป็นนิวเปโลอีกต่อไปเพราะว่าเขาได้สร้างรอยเท้าของตัวเขาเองไปเรียบร้อยแล้วและเดินทางในแบบของซานโดร โตนาลี ว่าที่แข้งใหม่ของนิวคาสเซิล ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง ยินดีด้วยครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสำหรับเดอะแม็กพาย ทีมแห่งไทยสายตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษ ถ้าพวกเขาได้นักเตะคนนี้เข้ามาเสริมในแดนกลางรับรองเลยว่า เป็นเพชรที่เจียระไนมาแล้วจะเฉิดฉายพร้อมกับบรูโน่ กิมาไรให้นิวคาสเซิลในฤดูกาลหน้า อย่างแน่นอน ซานโดร นาโตลี ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่นี่สาลิกา สาลิกาลาไปก่อน สวัสดีครับ